สวัสดีวัยรุ่น FiveM นะครับ Boxing Roleplay ต่างๆนานานะครับ วันนี้ผมจะมาสอนแก้ไขปัญหา เข้าเกมแล้วมันขึ้นให้กดโอเคอย่างนี้นะครับ แล้วกดโอเคปุ๊บมันเข้าไม่ได้นะครับผมโอเค นะครับผมขอเข้าดูอีกรอบ ผมจะได้จำเลขนะ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะต้องจำเลขตรงนี้วงเล็บตรงนี้ก่อนครับ ห้ามกดโอเคนะ อย่าให้มันนับถึง 1 2189 นะครับผมกด cancel โอเค เราจำได้ละ จากนั้นก็ออก FiveM นะครับ ออก FiveM เปิด ใน local app data %local app data % กดเปิดตรงนี้ครับ จากนั้นกด ที่ FiveM ตรงนี้ครับผม จากนั้นไปที่อันนี้ครับ แอปพลิเคชันนะรูปหอยทาก จากนั้นไปที่ Citizen FX แล้วเอาตัวเลขเมื่อกี้นะครับ มาใส่ในบรรทัดนี้ save build number นะครับ ของผมเป็นจำได้ว่า 2189 ครับ พิมพ์ปุ๊บใช่ไหม กด save ครับตรงนี้ แล้วเราลองเข้าเกม แล้วลองเข้าเซิร์ฟดูนะครับ FiveM ช่วงนี้เป็นไรไม่รู้นะครับ ผมต้องเปิดย้ำหลายครั้ง เราลองทำมาดูก่อน แล้วผมกด connect อีกทีนะครับ สังเกตดูเลย เห็นไหม ไม่ต้อง save build แล้วนะครับผม ก็กดเข้าได้เลย เห็นไหมครับ ง่ายมาก กด cancel ซะ นะครับ ใครยังไม่เข้าใจดูอีกรอบหนึ่ง อันนี้จะเป็นเซิร์ฟฝรั่งนะครับ แล้วก็ save build มันจะต่างกัน เราจำเลขตรงนี้นะครับ เดี๋ยวดูนะครับผม 206 2060นะครับผม โอเค ออกไปนะครับ จากนั้นก็มาที่เดิมเลยนะครับผม ปรับตรงนี้เหมือนเมื่อกี้ 2060 ที่มันเขียนบอก กด save ครับ ไปที่ FiveM ครับ แล้วเดี๋ยวสังเกตนะครับ มันยังไม่ต้องให้เรากดโอเค มันจะโหลดข้อมูลเซิร์ฟทันทีเลยนะครับผม เรียบร้อย เช็ค name identify แล้วก็โหลดข้อมูลเซิร์ฟจบข่าวนะครับ ง่ายแสนง่ายมากนะครับ วิธีนี้ เอาไปทำกันได้นะครับ แล้วก็โอเคสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ หากมีข้อสงสัยก็ดูในคลิปดูในช่องผมนะครับ มีหมด นะครับ เหมือนจะมีหมดแล้วแหละ ปัญหา FiveM นะครับ บางปัญหาก็ แก้ไม่ได้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร โอเคปิดก่อนเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เหี้ย <laughs> ออกไม่ได้ด้วย กดคลิกกัน โอเค จบนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปต่อไป นะครับผม สวัสดีครับ